สวัสดีนะครับพี่ๆคอร์สเรียนพิเศษทุกคนนะครับก็ตอนนี้นะครับเราเข้ามาสู่คลิปนะครับ ที่สิบแปดนะครับเป็นรูปม้าโยงขวาโคนก้าวร้าวนะครับ จะเห็นไหมครับว่าตามรูปเลยนะครับ อาจะเป็นรูปม้าโยงขวาโคนก้าวร้าวนะครับกรณีที่ฝ่ายขาวเนี่ยนะครับเดินโคนก้าวร้าวส่วนเราเป็นฝ่ายดำเนี่ยนะครับจะเห็นไหมครับว่าเราเดินขุนวังนอกนะครับ ซึ่งตำแหน่งเนี้ยมันมีแต้มใหม่มานะครับทำไมถึงเราเดินแต้มใหม่ได้ ทำไมเราไม่ถึงแทงไล่โคนนะครับคือแต้มแทงไล่โคนเนี่ยมันคือเป็นแต้มที่ มีมานานแล้วนะครับอาจจะนานตั้งแต่ เป็นหลักร้อยปี นะครับซึ่งแต้มนี้เนี่ยนะครับเอาไปใส่ใน เอ ไอ แล้วเนี่ยพอเวลาเราแทงไล่โคนลงไปเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ลูกเล่นเนี่ยในการเดินเนี่ยมันยากลงนะครับเห็นครับว่าฝ่ายขาวอาจจะถอยโคนกลับได้นะครับซึ่งเราก็ต้องแทงให้กินสองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเราไม่แทงกินสองเนี่ยมันก็จะเดินยากเพราะอย่างเช่นถ้าเราไปแทงเบี้ยริมแบบนี้เนี่ยมันก็จะไปโดนแท็บนะครับแท็บของพี่จิบนะครับตำแหน่งนี้เห็นไหมฮะที่ว่าหุบเรือมาแต้มนี้เห็นไหมครับมันจะเดินยากนะครับ เห็นไหมครับกรณีที่เราเดินแต้มนี้เนี่ยเห็นไหมครับกรณีที่เราแทงไล่โคนเนี่ย มันจึงเดินยากนะครับ พอเวลาเดินยากแล้วเนี่ยนะครับเราลองมาดูนะครับ ถ้าเดินยากแบบนี้เนี่ยนะครับให้เราใช้วิธีการแก้รูปแบบใหม่นะครับมีสี่รูปแบบนะครับกรณีนี้นี่คือเป็นรูปแรกนะครับ อันนี้คือแต้มที่สอง นะครับ แล้วก็แต้มนี้คือแต้มที่สาม นะครับ แล้วก็อันนี้คือแต้มที่สี่นะครับคือเรายึดหลักว่าโคน ริมกระดานของฝ่ายขาวเนี่ยนะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับเห็นไหมครับโคนขาวเนี่ยนะครับตัวที่ผมวงกลมอยู่นะครับไม่ได้ใช้งานนะครับแล้วเบี้ยตัวคอกวายสี่เนี่ย เบี้ยตัวคอกวายสามเนี่ยนะครับที่ผมวงกลมอยู่เนี่ยนะครับเป็นตัวจุดอ่อน นะครับเราเป็นฝ่ายดำเนี่ยเราจึงสามารถที่จะโจมตีสองจุดนี้ได้นะครับก็คือจุดที่ โคนก้าวร้าวกับเบี้ยคอกวายสามครับทีนี้เนี่ยนะครับในคลิปที่สิบแปดเนี่ยนะครับผมจะใช้วิธีการ เดินแต้มบ่อพางกลับนะครับแต้มนี้นะครับคือเราเดินแต้มบ่อพางกลับ สวนกับโคนก้าวร้าวนะครับแต้มนี้เป็นแต้มที่น่าสนใจสามารถที่จะเดินได้ ทั้งสองฝ่ายนะครับอยู่ที่ความคิดเห็น นะครับซึ่งแต้มนี้เนี่ยฝ่ายขาวเนี่ยมีอยู่ สามหรือสี่รูปแบบใหญ่ๆนะครับแต้มแรกคือกินตัวนี้เข้าไป นะครับแต้มที่สองคือแทงตัวนี้นะครับและแต้มที่สามที่คิดว่าคนทุกคนน่าจะเดินนะครับ คือแต้มนี้นะครับแต้มนี้คือแต้มที่นิยมเล่นกันมากนะครับสำหรับแต้มแทงไล่เม็ดตายเนี่ยนะครับซึ่งรายละเอียดก็ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปที่สิบแปดเนี่ยผมจะใช้วิธีการที่ ถ้าเกิดฝ่ายขาวนะครับกินตัดตัวนี้หรือแม้กระทั่งว่ากินตัดตัวนี้ นะครับเราจะมีลูกเล่นในการเล่นยังไงนะครับเราลองไปรับชมกันได้เลยนะครับ กรณีนี้ครับถ้าเกิดว่าฝ่ายดำเดิน เบี้ยบ่อพางแต้มนี้นะครับถ้าฝ่ายขาวกินฝั่งนี้นะครับให้เราใช้วิธีการนำเบี้ยกินเข้าไปนะครับเพื่อที่จะรักษาหน้าเบี้ยอยู่ นะครับเห็นไหมครับแล้วก็เป็นแนวทางเปิดนะครับของเรือเพื่อที่จะให้โจมตีขุนได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับแล้วพร้อมที่จะแทงไล่ม้าเพื่อที่จะสร้างแท่นนะครับที่ตาชอชิงห้าได้นะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้จึงต้องใช้วิธีการนำเบี้ยกินอย่างเดียวนะครับนี่คือหลักการกินตัดนะครับถ้าเขาใช้ตัวนี้กินเนี่ยนะครับเราก็ยังใช้หลักการเดิมครับคือใช้วิธีการนำเบี้ยกิน นะครับเห็นไหมครับเราจะไม่ใช้วิธีการนำม้ากินนะครับถ้าม้ากินเนี่ยมันจะเดินยากนะครับให้เราใช้วิธีการนำเบี้ยกินนะครับมันก็จะกลายเป็นทรงเดิมนะครับซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยฝ่ายขาวเนี่ยจะสามารถที่จะต้องแทงไล่ม้าเราได้แล้ว เห็นไหมครับ ฝ่ายขาวเนี่ยสามารถที่จะแทงไล่ม้าได้แล้ว สำหรับสำหรับตำแหน่งนี้ นะครับถ้าฝ่ายขาวแทงไล่ม้าแต่ถ้าเกิดฝ่ายขาวไม่แทงไล่ม้าสมมตินะครับถ้าเกิดฝ่ายขาวไปเดินตัวนี้ล่ะ อ่าถ้าเกิดฝ่ายขาวไม่แทงไล่ม้าแต่ฝ่ายขาวกับกับระเบิดนะครับระเบิดตัวนี้เพื่อที่จะกันไม่ให้ฝ่ายดำเนี่ยนะครับแทงไล่ม้าเนี่ยเราเป็นฝ่ายดำเนี่ยให้เรากินตัดตัวนี้เข้าไปนะครับทีนี้เนี่ยจุดอย่างที่ผมบอกนะครับว่ารูปไม้ยังกว่ารูปนี้จุดที่มันไม่ดีเนี่ยคือจุดที่ โคนมันเป็นโคนก้าวร้าวนะครับแล้วเบี้ยคอกวายสามเนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นตัวจุดอ่อนเนี่ยสองจุดเนี่ยนะครับจุดที่ผมวงกลมอยู่เนี่ยนะครับให้เราใช้วิธีการแทงเบี้ยตัวนี้ไปนะครับแทงตัวนี้คือตัวที่ดีมากเลยนะครับสำหรับแต้มนี้ นะครับเพื่อที่จะโดดม้าไปนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะโดดม้าไปเกาะเม็ดนะครับ แล้วม้าจะสามารถที่จะไปลุกคาดได้นะครับสำหรับแต้มนี้แต้มนี้คือแต้มที่ดีมากเลยครับการที่แทงเบี้ยตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะครับถ้าเกิดกินตัดหรืออะไรเงี้ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับตาต่อไปเนี่ยฝ่ายขาวฝ่ายขาวเนี่ยสามารถที่จะเอาม้าไปเกาะฝ่ายดำเนี่ยสามารถที่จะเอาม้าไปเกาะเม็ดได้นะครับเห็นไหมครับตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่ดีมากนะครับคือการที่แทงสูงแต้มนี้ นะครับค่อนข้างที่จะเห็นผลชัดเจนแล้วว่าเป็นต่อเยอะนะครับเพราะว่าตาต่อไปเนี่ยจะโดดม้าไปเกาะได้ นะครับเห็นไหมครับ อ่า ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดฝ่าย ขาวเนี่ยนะครับไม่แทงเบี้ยตัวนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าไปแทงไล่ม้านะครับแต้มนี้คือแต้มที่นิยมเล่นกันนะครับคือผมคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องแทงเบี้ยตัวนี้แน่ๆนะครับแต้มนี้คือแต้มที่น่าจะต้องเกิดเกิดเกิดขึ้นที่สุดแล้วนะครับ อ่าให้เราใช้วิธีการกินนะครับพอโคนกินนะครับแต้มนี้นะครับเราจะหนีม้าก็ได้นะครับหรือว่าเราจะไม่หนีม้าก็ได้นะครับแต่แต้มหลักๆแต้มนี้คือให้เราแทงเบี้ยตัวนี้นะครับเพื่อที่จะสร้างแท่นขึ้นมาอีกแท่นหนึ่งนะครับ แต้มนี้ทีนี้เนี่ยการที่ ตาเนี่ยคือตาที่หลักสำคัญมาก นะครับให้เราดูตานี้เลยครับว่าตานี้คือตาที่เป็นหลักสำคัญก็คือ ต้องดูว่าฝ่ายขาวจะหนีรูปแบบไหน แล้วเราเป็นฝ่ายดำเนี่ยเราจะถอยม้ารูปแบบไหนเราจะต้องสังเกตการเดินของอ่า ฝ่ายขาวนะครับถ้ากรณีถ้าเกิดฝ่ายขาวเนี่ยนะครับกินตัดแล้วเอาม้าไป ข้างกระดานแบบนี้นะครับวิธีนี้เนี่ยนะครับให้เราถอยม้า มาแต้มตาตั้ง นะครับแต้มนี้นะครับเพื่อที่จะมาเล่นลายผูกตัวนี้แล้วม้ามาตำแหน่งนี้ นะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะวงวงกลมให้ดูเลยครับคือม้ามาตำแหน่งนี้ได้แล้วม้ามาตำแหน่งนี้ นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าฝ่ายขาวเนี่ยนะครับ ถอยม้าลงไปล่ะนะครับถ้าถอยม้าลงไปแต้มนี้เนี่ยจะต่างกันแล้วนะครับเพราะว่าม้าของสีขาวเนี่ยครับอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีแล้วนะครับแต้มนี้คือให้เราใช้วิธีการชักม้าลงมาตานี้แทนนะครับเห็นไหมวิธีการถอยม้าเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ หลากหลาย นะครับเห็นไหมครับค่อนข้างที่จะหลากหลายซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าเกิดฝ่าย ดำกินตัดแล้วเอาม้ามาบล็อกเนี่ยเห็นไหมครับเรามีแนวทางก็คือเราเอาม้ายกมาตานี้นะครับเห็นไหมครับถ้าเขาเอาม้ามาบล็อกแต้มนี้เนี่ยให้เราเอาม้าลงไปข้างล่างเพื่อที่จะเอาม้าไปต่อม้าของฝ่ายขาวได้นะครับแล้วก็มาเล่นโซนนี้นะครับตำแหน่งรูปนี้เนี่ยฝ่าย ขาวเนี่ยค่อนข้างจะเป็นรองฝ่ายดำเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าฝ่าย ฝ่ายดำเนี่ยมีตำแหน่งแท่นนะครับแท่นตานี้ที่ผมวงกลมอยู่ นะครับซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ฝ่ายขาวกลับไม่กินตัดนะครับฝ่ายขาวกลับไปเดินเบี้ยขัดเนี่ยนะครับแต้มนี้เนี่ยเราเป็นฝ่ายดำให้เราเคลียร์โคนตรงนี้ออกเห็นไหมครับว่าจุดการที่ออกโคนก้าวร้าวเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนคือจุดเนี้ย เห็นไหมฮะจุดอ่อนของโคนก้าวร้าวเนี่ยคือจุดนี้ นะครับเห็นไหมครับพอโดนต่อโคนตัวแต้มนี้ออกไปได้เนี่ยนะครับมันจะเริ่มเป็นรองชัดเจนละ นะครับแต้มนี้เห็นไหมครับพอต่อโคนแต้มนี้ปุ๊บเนี่ยเริ่มเป็นรองชัดเจนละ ไหมครับ จะผูกก็ผูกไม่ได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับเริ่มเป็นรองชัดเจนแล้วพอเวลาถ้าถ้ากินโคนทิ้งไปเนี่ยคือเป็นรองชัดเจนแล้วนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ จะไม่สามารถที่จะผูกตัวนี้ได้ถ้าเกิดกินตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเขาใช้วิธีการเอาเรือกดนี่แต้มนี้แพ้เลยนะครับ นะฮะโคนตายนะครับอันนี้เป็นหลักวิธีการเลยนะครับเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้เนี่ย นะครับจึงถอยมาไปแต้มนี้ก็ก็ถอยไม่ได้นะครับเห็นไหมครับมันค่อนข้างจะเดินยากนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ากินตัดแล้วเอาม้าไปนี่นะครับ ทีนี้ให้เราชักชักม้ากลับมาตาตั้งนะครับเห็นไหมครับทีนี้จะเห็นไหมครับว่าฝ่าย ฝ่ายขาวเนี่ยค่อนข้างจะเดินยากแล้วนะครับปูตัวไหนไปไม่ได้ปูตัวนี้ก็โดนแทง แทงไม่ตายนะครับ นะฮะปูตัวนี้ก็ไม่ได้โดนแทงให้กินสองแต้มนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งค่อนข้างจะเป็นรองเยอะนะครับถ้าเกิดเดินไม่ตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยเราก็เอามาไปนี่นะครับเห็นไหมฮะตำแหน่งของฝ่ายดำเนี่ยค่อนข้างที่จะว่ายืนแบบสวยงามนะครับเห็นไหมฮะอันนี้เนี่ยฝ่าย สมมุติฝ่ายขาวอาจจะเอาเรือมากดนี่อะไรเงี้ยนะครับนี่เอาโคนไล่เข้าไปนะครับแล้วก็เอาม้ามาเหยียบนะฮะตำแหน่งนี้นะครับค่อนข้างจะเป็นต่อเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราชักโคนลงมาแล้วเอาเบี้ยริมแทงไปนะครับเห็นไหมครับว่าฝ่ายขาวเนี่ยไม่สามารถจะแทงแทงแบบตัวไหนได้เลยแทงตัวนี้ก็ไม่ได้มันโดนฝังสูงเห็นไหมฮะหมากกระดิกไม่ออกเลยนะครับโคนตัวฝ่ายฝ่ายขาวเนี่ยนะครับตัวที่ออกโคนก็ล้าวมาเนี่ยนะครับมันไม่ได้ใช้งานนะครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้จึงสำคัญมากเลยนะครับสำหรับการที่ดูตำแหน่งนี้เนี่ย เห็นไหมฮะ นะครับตำแหน่งนี้เนี่ยจึงแบบสำคัญมากเลยนะครับพอเวลาที่เขาแทงมาแต้มนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ กินพอเบี้ยกินเนี่ยนะครับไอ้พอโคนกินเนี่ยนะครับแต้มนี้ให้เราแทงไล่ม้าตัวนี้เห็นไหมครับอันนี้คือเริ่มเป็นหลอดชัดเจนแล้วอันนี้คือกรณีที่ฝ่าย อ่าฝ่ายขาวเนี่ยนะครับคือใช้วิธีการกินตัดตัวนี้เห็นไหมครับว่าคือสาสาเหตุว่ากินตัดตัวนี้มันคือตัวที่ไม่ดี นะครับเห็นไหมฮะการที่กินตัดตัวนี้คือตัวที่ไม่ดีนะครับมันจะเปิดแนวการโจมตีของฝ่าย ดำนะครับนะครับคือทำให้ฝ่ายดำเนี่ยนะครับ โจมตีแนวของนี้ได้นะครับแล้วแถมม้าเนี่ยนะครับตำแหน่งนี้เห็นไหมฮะ สามารถที่จะโดดมาแต้มนี้ได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่กินตัดตัวนี้เนี่ยคือตัวที่แย่ที่สุดสำหรับการแก้ การแก้รูปนี้ของฝ่ายดำนะครับซึ่งวิธีการที่ถูกเนี่ยคืออาจจะต้องแทงเบี้ย ไล่เม็ดนะครับหรือว่าแม้กระทั่งว่าแทงเบี้ยไล่ม้านะครับสองแต้มนี้ที่สามารถที่จะเล่นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปที่สิบเก้าเนี่ยนะครับจะเป็นตาเดินที่ถูกของฝ่ายขาวนะครับแล้วก็รายละเอียดก็ค่อนข้างที่จะว่าเยอะกว่านี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ